โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวคอกซิ่งทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องนัทคอกซิ่งมงคลเกษมนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัด ราชบุรีนะครับผม มาขึ้นมะพร้าวเหมือนเดิมนะครับ มะพร้าวไป ขอนแก่นนะครับผมก็เดี๋ยว พอเราลงขอนแก่นเสร็จปุ๊บก็จะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเดินซื้อพระที่ขอนแก่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า พรุ่งนี้นะลงพรุ่งนี้ก็ ไปเดินซื้อพระกัน ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาขึ้นของอยู่ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับกำลังขึ้นใกล้เสร็จแล้ว นี่ครับผม กำลังขึ้นอยู่ ก็ไม่รู้ว่า กี่ร้อยลูกกี่พันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยสรุปทีหลังครับผม เรามาสรุปทีหลังนะครับตอนนี้ ขึ้นแดดๆอย่างนี้นะครับผม นี่ เมื่อคืนก็เอามะม่วงมานะมาวานเอามะม่วงมา ลง บางพีนะครับแล้วก็ไหลมา ก็ไม่ถึง100 โลนะ มาขึ้นมะพร้าวกลับไปต่อ
29 30 32 33 34
ก็สำหรับคนที่
35
เช่าพระซื้อพระก็ ผมเดินซื้ออะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ Facebook ไว้ให้นะ เวลาผมลงคลิปเดินซื้อพระ พี่เห็นอะไรชอบอะไรก็ทักมา ถามเช่าได้นะครับผมทั้งเช่าทั้งซื้อนะ
3941
ทั้งปล่อย ซื้อด้วยปล่อยด้วยนะครับ
243
ก็ผมก็ศึกษามาสักพักนะแต่ผมเล่นพวกหลวงพ่อเกษมพวก25 ศตวรรษนะครับนี้
46มันได้เย็นๆไง
ก็ค่อยๆขยับขยายไป เดี๋ยวอีกหน่อยก็เล่นพระหน้าลายนะครับเรา
5 2 5 3 5 4 5 5 7 5 8
ทำอาชีพนี้ไปด้วยนะครับ เล่นพระไปด้วย ซื้อขายเช่าพระไปด้วย เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ ผมถือว่า รายได้ดี อีกอาชีพหนึ่งครับ การเล่นพระนะ
6 4 6 5 6 6 6 8 7 10 7 1 2 7 5 7 6 7 8 8 10 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5
โอเคครับผมก็เดี๋ยว ขึ้นเสร็จแล้วก็ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะ รอบนี้จะไม่ลืมนะครับโอเค เพราะว่าไม่ได้รีบนะไปขอนแก่น ตอนนี้ก็
8 6 8 7 8 8
บ่าย 2นะครับบ่าย 2 โมง ขึ้นเสร็จก็ประมาณสัก2 โมง 3 โมงก็ออกได้นะครับ
9 10
โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันตอนขึ้นเสร็จเลยนะครับ
2 hours later.
นี่นะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับขึ้นเสร็จตอน บ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงกว่านะครับตอนนี้ก็ขับมาถึงสระบุรีแล้ว6 โมงเย็นนะครับ ถ่ายที่สวนไม่ได้นะแคบนะผมมองไม่ค่อยเห็นนะ มันแคบเนี่ยก็ทรงประมาณนี้เลยนะครับ 2,200 ลูกนะครับผมนี่ มะพร้าวแต่งนะครับผมเรื่องมะพร้าวแต่งนะ 2,200 ลูกนะครับโอ้ ไปขอนแก่นนะครับโอเคก็ลงประมาณตี 2นะไปถึงขอนแก่นประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนนะ ตอนนี้ก็อยู่สระบุรีแล้วครับผมแวะอาบน้ำนะครับกินข้าวนะนี่กินข้าวร้านนี้ นี่โอเคก็ ไว้เจอกันนะครับ ก็จะถ่ายบรรยากาศข้างๆทางให้ดูนะครับผม โอเคไว้เจอกันครับ มะพร้าวแต่งมะพร้าวแต่ง
2 hours later.
ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับผมแหมก็ โคราชนะครับผมตอน3 ทุ่มนะ ขับมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ วันที่ เท่าไหร่นะ
9
วันที่9นะพฤษภา ถนน M6 เข้าไม่ได้นะครับต้องวิ่งเส้นเก่านะ ต้องวิ่งเส้นเก่าก็เลยช้าหน่อยนะครับ ถนน M6 รถมีรถเกิดไฟไหม้นะครับ นะปิดทางเลยนะครับผม2 เลนนะ ปิดทางเลยครับไปไม่ได้เลยนะครับผมนะเขาปิดทางเข้าไว้เลยนะ มีรถเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับรถไฟไหม้ อยู่บนถนนเลยนะ ก็ไม่ทราบว่าไหม้อะไรเหมือนกันนะครับ เราก็วิ่งเส้นเก่ามานะครับผม วิ่งเส้นเก่ามา ก็ตอนนี้3 ทุ่มกว่า ก็อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะครับขอนแก่น170กว่าโลนี่ป้าย175โล โอเค ก็ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับก็ ไปเรื่อยๆครับผม โอเคก็เดี๋ยว ไปจอดนอนรอที่หน้าแผงเลย นะก็เดี๋ยวไปถึงก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูหน้าแผง ลงตี 2:30นะครับตี 2ก็เราไปถึงประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆหน่อยๆเราก็นอนรอ โอเคครับผมก็ไว้เจอกันหน้าแผง จุ๊กกุ๊ก
2 hours later.
อ๋อนี่นะครับผมก็ลงเสร็จแล้วนะครับ ตลาดรถไฟขอนแก่น ก็ลงเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ลงเสร็จตอนตี 5นะฝนตกเลย หน้าแป๊บนึง โอเค นะลงเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยว เก็บผ้าเก็บผ่อนแล้วก็ไปพักผ่อนข้างนอกต่อครับผม